ครับ ตอนนี้รถมาจอดกล่าวที่นั่นครับ ขึ้นดินมาไม่ตุกกันแล้ว คือรอรถบดครับ รอรถบด เพราะว่าถมไปชั้นแรกแล้วเนี่ย เราก็มาบดอัดก่อน เราก็มาบดอัด ตรงนี้เขาอีทำไอ้บ้านจัดสรรครับ พอถมเสร็จชั้นแรกก็เขาบดอัดก่อน แล้วก็ถมต่อครับ พอบดอัดเสร็จถมต่อ ถ้าพื้นที่จำนวนน่าว่าสัก 2 ถึง 3 ไร่ครับ ประมาณนั้นแหละ ที่วันนี้ได้สามเที่ยวเลยครับ ได้สามเที่ยวเลย อุปสรรคมันก็มีมั่งนะ วันๆ นะ มีธรรมดาเรื่องอุปสรรค รถขนดิน บางวันก็คล่อง บางวันก็เนี่ยอยู่พันนี้ นานๆ ทีเราอยู่พันนี้ครับ เพราะว่าวันนี้เรารถบดจริงๆ ครับ เพราะว่าเขาต้องบดอัดก่อน ชั้นแรก แล้วก็พอบดอัดเสร็จก็ <coughs> ปูหน้าเลย ทีนี้ปูหน้าเสร็จก็บดอัดต่อ เราปูหน้าเสร็จเราก็วิ่งเสร็จแล้วปูหน้า ถึงเหลือเป็นของเขาแล้วบดอัด ไปทำบ้านจัดสรรตรงนี้ ตอนนี้ไป 500 เที่ยวเลยครับตรงนี้ ยังอีกถมเพิ่ม ถมขึ้นอีก 30 เซนครับ ปูหน้า 30 เซน จบแล้ว วันนี้มาห้าคันครับ ห้าคัน ทั้งหมดวิ่งทั้งหมดเก้าคันครับ วันนี้มาห้าคัน ยันไหมน้องบ่าว ออกไปยืนตัดไหนอยู่ได้น้องบ่าว ยันนะว่ายัน <laughs> ครับ ตอนนี้อยู่ไม่ติดครับ รถอยู่ไม่ติด ตากแอร์ไม่ติดแล้ว ลงไปตากแดดก่อน ยันนะว่ายัน ยันแน่ ตรงนี้ยันแน่ <coughs> พอขอบรถล็อกนะ ต่อมนะ พอได้ยันกันเลย เลยตาโน้ สองคนเลย หรอยจริงสองคนนี้ ยอมตากแดดเลย ในรถไม่นั่ง ส่วนตอนนี้กลางคืนไม่นอน เล่นไก่ มานอนกลางวัน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก รถบดยังไม่มาครับ ตั้งแต่เช้านู้นรถบดกันอยู่ นี่ตอนนี้เวลาแค่ตี 2 แล้ว รอแต่เช้านู้นรอรถบดกันอยู่ คนมาแล้ว คนมาแล้ว เทก่อน เทก่อน มันไม่ต้องล้างเดินหลาแต่เดี๋ยว
อย่าลบบ้านว่ามันเยอะ
จกกับมันแววเหมียวอะไรเนาะ ครับเลยจุดนี้ตีดินก่อนครับ ไปลองแก๊บไปลองแก๊บได้ตีตรงกัน ครับผมอย่างกล้าเลยครับผมอยากน้ำเด็ดใต้คลิปก่อน ไหนๆกันไหนๆแล้ว รถบดไม่มากอ่ะรถบานก่อนครับวันนี้ โอ้ยเก็บไปรุดเก็บไปรุด เก็บไปก็รุด เริ่มนักเลยเริ่มนักแล้ว เริ่มแรงขึ้นมารถเลยผม ปีศาจแดงปีศาจแดง โอ้ย ลงดำครับ ลงดำ ตอนนี้เริ่มแน่นแล้วครับ เริ่มแน่นแล้ว รถบดก็ยังไม่มาที เราน่าได้หลบบ้านก่อนนะว่าคลิปนี้ได้จบเจ็บนี้ ไม่ทันได้รถบด โอ้ อาจารย์เลียน อาจารย์เลียน อันในรอยรถเครื่องชน ตอนนี้รถเครื่องชนท้ายอาจารย์เลียนครับ เด้งโตวัวมาบอกแล้ว ว่าอาจารย์เลียนออกไปแล้ว จบแล้วครับทีนี้นะวะ จบแล้ว ผมต้องโทรหาเถ้าแก่ก่อนว่าไปไหนต่อ ไปต่อหรือพอส่ำนี้ เอาครับ หนักลงเรื่อยๆ แล้วครับ หนักลงเรื่อยๆ แล้ว ก็คลิปนี้นะว่าจบเจ็บนี้ก่อนนะครับ ไม่ได้เล่นแล้วรถบด โทรหานายหัวก่อนว่าไปเล่นอะไรต่อ ไม่แน่อาจจะไปวิ่งทรายครับ เอาครับ พี่ปลดหนีแล้ว พี่ปลดหนีแล้ว พี่ปลดหนีก่อนเพื่อน เจ้าของงาน ครับ คันต่อไป คันต่อไป 251 นี่แหละกัน 18 คันนี้แล้ว F18 คันนี้แล้ว โยดใส่เราไปกันเลย เดี๋ยวเราไปทำยางก่อนนะ ไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยาง ไปเปลี่ยนยาง อ่านข้าวครับ อ่านข้าว เล็งกวาดท้ายหล่นลงแล้วนู้น เดี๋ยวไปเลย ไปเลย เล็งกวาดท้ายหล่นลงแล้ว
จอดอยู่กันนี่
ลื่นนะวะ ลื่น ตกไปจอด จอดเลยเลยดู
มาเลยนะครับ
นี่ไม่พลิกเดี๋ยวครับ ทำยางครับ ทำยาง ทำยางก่อน คนต่อไปครับ เปลี่ยนยางก่อน คู่นี้ยังแกะได้เลย คู่นี้ ไม่ถึงบาทดิ นี่ คู่นี้ อันนี้แน่นอนแล้วว่าต้องเปลี่ยน เปลี่ยนคู่นี้ก่อน เถ้าแก่ว่า อันนี้ยังไม่พรือที ไม่ถึงบาทดิ ยังหายใจได้เลย เนี่ย ยางใหม่เรา นี่ยางใหม่เลยครับ ทั้งล้อทั้งดง เถ้าแก่ซื้อมา ไม่ได้ยาที่ ยางใหม่เลยยาง เลยรบนะ เถ้าแก่ซื้อมา รอยเอามายกไปสักพักเลย ที่บ้านยังเด็ดๆ เลยกันของผม
แต่เป็นว่าก็โอเคเป็นว่าก็โอเค เมื่อวานนี้เพิ่งเป็นระดับที่7ของประเทศตอนนี้จะเป็นระดับที่4ของประเทศแล้ว นี่ต่อเจ้าขึ้นท็อป 10 เลยถ้า1 ใน 3
เนอะวะ
อันนี้กี่คนละ
กี่คนเหรออันดับที่4ของประเทศเลย <laughs> แล้วอันดับที่4จากไปที่อันดับ1 ใน 10ขึ้นมา 7
เจช่วงไล่มาไม่นานที่นี่ อันดับที่ของประเทศเลยจังหวัดตรัง
ร้อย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 
แกได้เจ้มเนี่ย
ไม่ไปพูดว่ากันนะกันตัว แกทุกคนถึงกันได้เลยเจ๊ตั้งหัว
แกได้ตัวละ
แกได้ถ้วยแล้วแกได้ถ้วยแล้ว โอ้ ไม่ มาร่อยดีไหม ไปขึ้นถือ ไปขึ้นถือ เปรตแล้วเปรตแล้ว สภาวะร่างกายคนเราถ้าว่าดีก็ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าไม่ดีก็ตัวใครตัวมันหรอกพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ไหนวะ นี่ของเลย
วันเย็นนี้เป็นระดับ
ผมว่าไม่เกิน5 วัน อันดับหนึ่งมาเนี่ย
มันไม่น่ากรุงเทพหรอก
บอกไม่ตกกงวันนี้
เออนั่นกันได้ประชากรบ้านเราไม่มากับกรุงเทพ มันไม่ใช่นากรุงเทพคือ
ไม่เดี๋ยวก่อนเราผมกินน้ำจิ้มเลย มาพี่ได้แล้วเลย ผมไม่กินเลย เดี๋ยวผมว่า ผมไม่กินผมไม่กิน